ตาครับ ตาคงไม่รู้จักไอ้นี่สิท่า ตารู้จักหรือเปล่าว่าไอ้นี่มันคืออะไร ถามกูมันถามเด็ก หรือกูไม่รู้จักอ่ะปืนจอกอะไรอ่ะ อะไรบงละ ไม่กี่แรงตุก ไอ้ห่า โอ้แต่ว่าลูกปีตกใจแล้วกู ใช่ครับตามันคือปืน แล้วผมอยากจะถามตาอีกครั้งตานี่คือเจ้าชายคำสุริยาหรือเปล่า ไม่ใช่ผมคำเฉยๆคำเฉยๆตายนะตาตายก็ตายกูไม่รู้ตำเรือ ถ้าคำสุริยากลับไปเป็นกษัตริย์มีราชรถมาเกยนะตา กูคำเฉยๆคำเฉยๆตายนะตาตายก็ตายกูไม่รู้ตำเรือ ให้คนในโลกที่กูตายว่าเจอคำตายแน่ตาคำเฉยๆเลยตาเฉยๆคำสุริยาหรือเปล่าไม่ใช่คำเฉยๆคำเฉยๆตายนะตาตายก็ตายไม่รู้ตำเรือปากแข็งชิบหายตายโหงเถอะมึง เรียบร้อยเกลือ ตายโหงสนิท ไม่เห็นจะแปลกไปนี่ คนแก่ตายไปคนหนึ่ง ไปทำตามแผนกันต่อดีกว่าเกลือไปไป เอวเอว เชิญคำสุริยานี่จะจนไม่รับ เราจำได้จนนี่มากับเมียจนเจ้าเนื้อ มันเจียงแม่นี่ ไม่รับ ร้อยจึงกว่าป้ายกาวัน ยอมรับผม ยิงปืนแมนจัง หันขนาดจอยิงยังไม่ปิดเลยเลยนะ แมน เอาหน้าปากปุ้ง อาการไม่น่าอีรอดมาตายได้เลยเชียว ตื่นมันกำจุยาแล้วคนปันตื่นไม่รับปากแข็ง กับร้อยนอนโป้งปนันในเล่นกินอีกให้กูไปแล้ว
น่าสงสารคำสุริยา มาตายด้วยคนชั่วร้ายมันน่าเสียดายนักนะ โดนลูกชายจากไปยังไม่ไกลขามา เสียงปืนฟ้าโป้งปังมาจากบ้านบางไทร ตกใจจริงโดนวิ่งกลับคืนหลัง กลับไปยังแกที่อาซอย ขึ้นบนบ้าน บิดาในทันใดทิ้งกาไม้ลงแล้วร้อง
พ่อตะคำ พ่อตะคำ พ่อ ตะคำ พ่อตะคำพ่อ ตะคำ ว้าว ใช่แล้วลูก ไอ้เก่งไอ้เก่ง ไอ้เก่ง ถ้าคำโชคยิงตายแล้ว เห็ดแมมจุนจะกันแน่หนึ่งแล้วกู นี่ก็อ้วกที่ได้คำนี่มึงอ้วกกันแน่มึงจุน แล้วมึงอ้วกกันแน่กูเลยเห็นออก ใช้การเมืองเล่นรบๆนี่ผักเนยที่ยิงอ้วกกันแน่กูพอได้ปรีนะ
ใครมันทำกับพ่ออย่างนี้ ผมไม่นึกเลยว่าคนแก่รุ่นพ่อ ต้องมาตายด้วยคมกระสุน พ่อคือร่มโพแม่คือร่มไทร ไทรหักโค่นไปตามอายุขัยพ่อครับผมไม่เคยเสียใจเลย นกน้อยที่ชื่อดอนตัวนี้มันได้พึ่งโพต้นนี้อยู่ แต่ตอนนี้เพื่อนมันแอบโค่นโพแล้วพ่อ แล้วนกน้อยตัวนี้มันจะพึ่งโพต้นไหน พ่อตื่นสิ ตอนบอกแล้วพ่อดอนไม่อยากไปเลย ดอนรู้สึกแล้วว่ามันต้องเป็นลางสังหรณ์อะไรสักอย่าง พ่อเคยสอนดอนทุกอย่างดอนจำได้พ่อ พ่อเคยสอนดอนขันตินะลูก ขันติคือความอดทนไม่ใช่ทนอด แต่หลังจากที่พ่อถูกยิงตายอย่างไร้เหตุผล ขันติมันใช้กับไอ้ดอนไม่ได้แล้วพ่อ มันใช้ไม่ได้พ่อ ขันติของไอ้ดอนมันจะกลายเป็นขันแตก ดอนจะสู้อะไรกับทุกคนที่มันฆ่าพ่อ
ร้องดอนน้องอย่าร้อง แน่งกึบ น้องอย่าร้อง
ผมไม่ร้องเลยครับ
ครับอย่าร้อง แน่งกึบ ลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งน้อง ลูกผู้ชายเราอย่าให้คนหญิงเห็นน้ำตา น้องอย่าร้อง ลูกผู้ชายเราต้องเข้มแข็งน้อง น้องอย่าร้อง
ผมไม่ร้องครับ
ครับอย่าร้อง นี่อย่าให้คนหญิงเห็นน้ำตานะลูก เราอย่าร้อง ก็ต้อง เข้มแข็งน้อง น้องแหละ น้องแหละพี่นุ้ยเป็นตัวอย่างนะ
ผมคุณปลอมน้ำตามันมอกเท่าแล้ว กูย่อยโดนกว่าป้า
ย่อยได้ เอ้นายนี่คนยิงกันตรงนี้ตายรอบหนึ่ง
เนย
ไม่เวเล่เลยนะ
กูตายในเรื่องนั่งนี่
ก็ได้มั่งตา ย่อได้น้องดอน
แล่ปาดน้ำตาเหน่งกึบเลย รำเอาเดียวนี่ นี่เลยแสดงให้เห็นว่าลูกที่ทำหน้าที่ลูกได้สมบูรณ์แบบแล้ว วันที่พ่อแม่ตายวันที่พ่อแม่สิ้นลมก็มันไม่เสียใจเลย เพราะในขณะที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่มันได้ทำหน้าที่ลูกได้สมบูรณ์แบบเลยมันก็เลยไม่เสียดาย และก็ไม่เสียใจเท่าที่ควร แล่ปาดน้ำตาแหน่งกึบ นี่แหละ มันผิดกับหลายๆคนหน่อย สังคมยุคปัจจุบันนี่หน่อยนะ ยังอีกกี่คนที่ว่าหันมาดูแลพ่อหันมาดูแลแม่ยังน้องโดน ไม่เคยได้พึ่งพาอะไร ไปอยู่ไกลๆทำงานไกลๆ พออยู่ไหนพอทำอะไรไม่ใจรู้ กลับไปดูแลพ่อแม่ไม่ได้กลับ ปล่อยให้นายไม้เท้าเป็นผู้ดูแลพ่อแม่เพียงอย่างเดียว พ่อเกิดลูกแม่เกิดลูกมาหน่อยนานแล้วว่าคอยประมีเลี้ยงให้ตื่น วังพึงพาลูกยามแก่ พ่อแม่เลี้ยงลูกได้เป็นสิบ แต่ลูกตั้งสิบเลี้ยงพ่อแม่สองคนไม่รอดด้วยซ้ำ มันยังกี่คนที่แบบน้องดอน บางคนไม่เคยเลยที่สนใจพ่อแม่ พ่อใกล้แม่ใกล้ไม่เคยสนใจ เพราะไอ้น้องนู้นแหละดูแลเพราะไอ้ไม้เท้านู้นแหละดูแล หลังโลกหลังคนเจอรถกันเป็นล้าน เวลาพอใกล้ไปหาหมอเหยียดผมได้ตุกรถรุ่นไม่ใช่ได้ปล่อยหนังก็ ไม่ใช่ได้ปล่อยก็ ไม้เท้ามากว่าและที่เป็นผู้ดูแลพ่อแม่ พออีไปไหนไม้เท้าพาไป แม่ไปไหนไม้เท้าพาไป ไปหาหมอไม้เท้าพาไป โลกกี่คนที่พาไป ไม้เท้า ทำได้หลายๆสิ่ง ปกป้องพ่อแม่เราได้โดยซ้ำ เดินไปไหนมาไหนมากูเผาไม้กวัดไม้เท้านั่นแหละช่วยเหลือพ่อแม่รอดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นได้ และปันที่ไม่สนใจพ่อแม่เลยโอ้ไอ้ก็ตรงก้าวไปล่วงพอสิ้นลงแล้วแล้ว ลบไปถึงบ้านเห็นศพพ่อนอนอยู่ รำเอา โอ้ ต้นท้ายแล้ว แม่ ต้นท้ายแล้ว โอ้ ยเรื่องนะมึง ตั้งตี12กัน ขอกลางลุง กอกกอก พ่อกินข้าว กอกกอก แม่กินข้าว กอกกอกพ่อกินข้าว กินกับวานตายอุ้งแล้ว แหลกเป็นพิษไม่เคยให้เตกเลือด หันมึงเลยสังคมทุกวัน เป็นกันปนัดเสียหมดเลย ไม่เคยสนใจพอดูตึงครบรอบรอยวันก็ดู ทำก้องที่พอจบกับข้าวที่แม่จบก้องที่พอจบ ทำที่แม่แหละ พาไปกินปลาไหว้ปลา ปลาตรงชั้น ถ้าปลาไม่ชั้นก้องที่พอจบก้องที่แม่จบกลัวอีไม่ตึงพอตึงแม่ บังคับให้ปลาชั้นแต่ปลาไม่ชั้นกลัวปลา กลัวไม่ตึง กูไม่รู้นะนุ้ยนะว่าก้องที่ปลาชั้นอีตึงพอตึงแม่รู้ไหมแต่กูรู้ว่าปลาเอ็มแม่เนี่ย
สังคมอยู่ปัจจุบันนี้น้อยหนักที่จะหันมาดูแลสนใจพ่อแม่ มึงแลนี่ขนาดพี่น้องชาวใต้ตรงนี้ มาอยู่พลัดถิ่นอยู่ไกลๆจากบ้านมา ก็ยังระลึกถึงพ่อแม่ยังระลึกถึงบรรพบุรุษ รับตายายกัน ตั้งเปรตตั้งรับ มึงแลเขาอยู่ไกลก็ยังระลึกถึง ปิดกับหมู่บ้านเรากันแล้ว จัดการให้เรียบร้อยตัวเดียวครบปลากรรมจัดการ มุนปลาสักเตียง เก่งว่าที่เขาว่าเตียงนี่มันมาจากอะไรมันเป็นปริศนาธรรมหรือ ปริศนาธรรม คำว่าสวดพระอภิธรรมหนึ่งเตียง เตียงมันมีกี่ข้าหน่อยสี่ข้า ขาดสักข้าใช้งานได้ไหมใช้งานไม่ได้เตียงนั้น ที่เขาบอกว่าพระเตียงมันยังกี่รูปชี้ มันเป็นปริศนาธรรมที่มาจากธาตุตั้งสี่เลย เตียงในที่นี้หมายถึงธาตุตั้งสี่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟขาดธาตุหนึ่งธาตุใด คนคนนั้นใช้งานไม่ได้คือไม่ถึงสิ้นลมหายใจเตียงก็เหมือนกัน ขาดสักขานี่ก็เท่ากับใช้งานไม่ได้ นี่เหมือนตากรรมประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ผู้ครัวเราทั้งหมดประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟที่เห็นอยู่ตากรรมตอนนี้ออกไปแล้วช่องธาตุ คือธาตุลมกับธาตุไฟ ปรากฏให้เห็นที่เราเห็นเป็นภาพอยู่ตรงนั้นก็คือธาตุดินและธาตุน้ำ วันหนึ่งถ้าเราพาตากรรมขึ้นไปเผา ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟจะกลับคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมด โอ้ยเก่งแก่งมีความรู้ว่ามึงเหลือกูนี่เหยียดไม่มาเที่ยงดอกเรานึกออก หนังกว้างอู้โอ้ย ผมมืดตื้อไปหมดแล้วพี่นุ้ยทำไงกันต่อ อันดับแรกพารับตากำขึ้นบนบ้านก่อน ไอ้ตากำนะไปที่จบที่จบ แล้วทำไงต่อดีพี่นุ้ย ทำเรือ จะจบตากำตรงนั้นแล้วก็เรียบร้อยแล้วกันตัวเดียว ผมมืดตื้อไปหมดแล้วทำไงต่อเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะผมว่าไปบ้านยายจันก่อนไปบ้านยายจันไปหากรอยครับมันเนี่ยคนยิ่งเพื่อที่ว่าอีโรเรื่องการจัดงานศพมั้ง พี่นุ้ย เสียงปืนครับพี่ครับเสียงปืน พี่นุ้ย สองนัดครับกับจ้องนัดรู้สึกว่านัดเด็กจะดังก่อนเพื่อน โอ้ไม่เห็นเลย รู้สึกว่านัดติดร่องดังตามมานี่ รู้สึกว่าปืนร่องนัดนี่ดังปืนตูนี่ รู้สึกว่าตับไตตกแต่งกันเล็กจนผู้เต้นแล้วใช่ พี่นุ้ยว่าเสียงปืนดังมาจากไหนอะ ชายควรฮะพี่นุ้ยบ้านยายจันบ้านกรอยไปแล้วมา
ทำไมพี่
ถึงไปก็ช่วยเหลือได้มาได้ไหม แต่เดี๋ยวมึงไปก็แต่เดี๋ยวยายจันก็นอนอาบอยู่แล้วเนี่ย
เป็นไงพี่
ไปถึงยายจันนอนอาบแล้วมึงถามว่าน้องดอนถามว่ายายเคยยิงยาย ยายก็เคยจำได้แต่เด็กกาลวีกายบอกล่า ทีนี้น้องถามว่ากรอยไปหน่อยยายจันบอกว่ามันชุดที่กรอยไปแล้วหลังจากคำว่าชุดที่กรอยไปแล้วน้องทำใจไปตามยายจันก็สิ้นลมหายใจต่อหน้าน้อง หลังจากนี้น้องก็จัดการพอสิ้นลมหายใจต่อหน้าน้องน้องทำเรือไอ้พวกนู้นชุดน้องกรอยเข้าไปในป่าแล้ว น้องก็จัดการจัดงานศพตากรรมใหญ่จันก่อน พอจัดงานศพตากรรมใหญ่จันก็เรียบร้อยจันก็เดินออกตามลายพวกกาลเวียบองล่าอากาวัน ซึ่งเป็นคนยิงน้อง พอคือไม่ถึงตากรรมใหญ่จัน หลังจากงานออกซึบแต่พวกนู้เดินนี่ชุดน้องกลอยเข้าทางในป่าแต่บังเอิญที่อยู่ในป่าคือที่หน่วยที่ราตระเวนอยู่ตรงนั้นก็คือน้องนพดลปีเบ้าน้องอันนี้ แต่เพิ่งจอมนายรอยนะราตระเวนอยู่ในป่าบอดีไอ้พวกนี้ชุดน้องกลอยไปพบกับน้องนพดลปีเบ้าน้องน้องนพดลจัดการช่วยเหลือน้องกลอยได้ ต้องลงจับไอ้กาวันไอ้กาละเวียบองล่าจับมัดไว้ได้ จับมัดไว้ได้เช็ดเช้าว่าใจดวงตำบนีก็เป็นผู้บงการก็เลยเจ้าถึงพญาคำรณและคุณพลกาวิน ซึ่งเป็นผู้บงการ แล้วไงต่อไปนุ้ยพอเจ้าพนันใจก็จะไปพญาคำรณคุณพลกาวินพอหลังจากงานกันน้องติดตามเนี่ยพอรู้ว่าน้องร้อยทุกช่วยเหลือโดยผีน้องนพดลน้องก็ตามเข้าไปในวัง พอตามเข้าไปในวังไปเล่ที่น้องร้อยอยู่ดีกินดีหรือไม่น้องนพดลก็จับไอ้คนพิษเข้าได้หมดแล้วหลังจากนั้นดีจดหมายฉบับนี้ที่ตาคำได้เขียนนี่ แล้วไงพี่ตาคำได้เขียนจดหมายฉบับนี้น้องนำไปทูลองค์ราชาองค์ราชาเพื่อโรงงานเสร็จได้รู้ว่าอ๋อ นี่ตาคำนี่คือเจ้าชายคำสุริยา แล้วไงครับก็แกก็เขียนไว้คำนึงเลยว่าหลังจากที่ จดหมายฉบับนี้ถึงมืออนุจารย์ของปีแล้ว ให้รู้ไว้เลยว่าปีสิ้นพระชนชีไปแล้วคว้าแปดไว้เจรนายด้วยคือน้องดอน หลังจากนั้นน้องดอนรับราชสมบัติเป็นองค์ราชาองค์ต่อไป เฮ้ยมึงรู้มาแต่ไหนกูเล่นตุกคืนไหนนั่งเล่นตุกคืนกูจำได้มั้งเลย มึงเหล่าถูกไหม กูจำเลยไหนนั่งเล่นโย่เรื่องนี้ แกเล่านะ แต่ถ้ามึงเล่าไหมล่ะกูเล่นเลยเลิกเลยตีนึง วันนี้นั่งเลิกแล้วเออ กูเล่รอบบ้าน ครับพี่น้องครับคำนึงวาจาได้ไม่สุภาพ